เพื่อลดอาการกระตุกหรือค้างในแอปเทพ iptv ให้หมั่นทำขั้นตอนดังต่อไปนี้ สอง ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ล้าง cache ให้ลูกค้าคลิกไปที่ Setting จากนั้นคลิกไปที่แอป ให้ลูกค้าคลิกต่อไปที่ดูแอปทั้งหมด จากนั้นเลื่อนลงมาให้เจอคำว่าแสดงแอประบบ แล้วคลิกได้เลยค่ะ เลื่อนหาแอปพลิเคชัน fwiptv HD ให้เจอนะคะ เมื่อเจอแล้วให้ทำการคลิกได้เลยค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่า cache มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด เมก ให้ลูกค้าคลิกไปที่ล้าง cache จากนั้นกดตกลง จะเห็นว่า cache เหลือ สิบหก กิโลบิต หรือ ศูนย์ เมกนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะทำการล้าง cache เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ สอง เคลียร์แอปพื้นหลัง ให้ลูกค้าคลิกไปที่ไอคอนสี่เหลี่ยมด้านล่าง จากนั้นเลื่อนขึ้นไปเล็กน้อย จะเจอคำว่าล้างทั้งหมด ให้ลูกค้าคลิกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ลูกค้าก็จะทำการเคลียร์แอปพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับลูกค้าที่ต้องการแก้อาการกระตุกหรือค้างในแอปเทพ iptv หากใครมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท fwiptvhd ค่ะ